ด้วยวาจาสัตย์ ตามคันลอง อยากฟังเสียงสวรรค์บอก
อยากฟังจ้า
อยากฟังจ้า
อยากฟังเสียงสวรรค์บอก
อยากฟังจ้า
อันเวลเวลเสียงปู่ใครก็รู้ อันเวลเวลปู่ขานไขใครก็เห็น อันที่ปู่เป็นนิมิตฝัน ชั่วร้าย มีทั้งเป็น แต่วันนี้ จิตตั้งมั่นให้เห็นเป็นอานิสงส์ตรงอนิจจังอยากถือเลขอีบ่หน่อย
อยากจ้า
อยากถือเลขอีบ่หน่อย
อยากถือจ้า
แม่นจ้า
มนุษย์อยู่นี่มนุษย์หลายๆมนุษย์อยากถือหวย ได้แล้วก็ให้มันมีมันแมนให้มันแลนเขาเป็นนอพุทโธเด้อหน่อยเด้อกสินสั่งท่านทำให้มันแมนให้มันแลนขึ้นอานิสงส์ถึงพระพุทธพระพุทโธท่านกสินสั่งให้จงมีขึ้นกหบดีศรีสัชนาลัยอำนาจวาสนาแห่งฟ้าสวรรค์ข้าปูจันตาเสยายมีขอลิขิตแห่งเจ้ากรรมและนายเวรขอเบิกฟ้าเบิกดินเปิดกสิณแห่งกสิณราชอำนาจวาสนาไม่ว่าเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าอนุสงส์แห่งลมโกฏมหายานไม่ว่าจตุคามรามเทพหรือจิตตาดวงวิญญาณอนุสงส์แห่งเจ้ากรรมร้อยแปดพันประการข้าขอน้อมในอนุสงส์ปู่ศรีสุโธแห่งคำชะโนดอริยนสงฆ์แห่งอริยวามพุทโธเสวกฉัตรแห่งภูมิบ้านและภูมิเมืองอริยเมตไตรมหายานคุณอนันต์องค์พญาช้างเผือกขอให้เป็นการเวกมหายานในครั้งนี้ถูกหวยเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมล่ะมนุษย์ ราชามหามุนีจงบังเกิดข้าพเจ้าอริยเมตไตรมหายานล่างปูเทพมงคลขอจงกรมพุทโธรัตนังธัมโมรัตนังสังโฆรัตนังอรหังมาพุทโธนะโมพุทธายะ จงฟัง เพิ่นว่า เก้าเก้าเก้ามาอีกละหน่อย เก้าอีหยังมันจังสิเรื่องเล็ก เก้าอีหยังมันสิเป็นนิมิตเหมือนฝัน เก้าเป็นพญาพหล อริยเมตไตรมหายาน เป็นคหบดี อริยเมตไตรมหาพุทโธเพิ่นว่าเก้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 านี่มาอีกแล้ว เก้าอีหยังมันจังสิคุณบังคุณมี เก้าอีหยังถึงสิเป็นเสวตฉัตรมหามุโธปลดเป็นปลดกรรมให้มนุษย์ เก้านี่เพิ่นว่า เก้า เมืองทั้งพี่เพิ่นเถียงกันจัง เพิ่นเว้ากันจัง ว่าแปดอรหังมหาพุทโธเนี่ย แปดนี่อยู่ทั้งเหนืออยู่ทั้งใต้อยู่ทั้งล่างอยู่ทั้งบน ผู้ก้อนจะแห่แหนให้เวียนว่ายตายเกิด ทั้งละมาโกดมหายานที่ทั้งใต้สุด ทั้งทิศตะวันออกทั้งทิศตะวันตกทั้งอนุสงส์แห่งบุญบันดาล เพิ่นว่าแปดแปดแปดเป็นยันตะมหายานมาเบิ้งแปดกับเก้าเถียงกันเบิ้งมึง แปดกับเก้าเถียงกันเป็นพุทธมหาพุทโธถ้ามีเก้าก็ต้องมีแปด ท่านมีแปดก็ต้องมีเก้า ให้มันสุขทวีเท่าเป็นร้อย อานิสงส์ ให้ผู้คนนี่ล้างไหลมาเป็นกสิณแก้ว ทั้งพุ่นมีแล้วก็ขอให้ทั้งนี้จงมีอยู่ ทางพุ่นเชิดสู้แล้วก็ขอให้เห็นแก้วแห่งนอพุทโธเด้อลูกหลานเด้อ เพิ่นสิได้จังใดก็สาธุนำเพิ่นเด้อลูกเด้อ เพราะว่าเหนือออกตกใต้วิมานฟ้าแห่งสวรรค์ขอให้สุขที่มันให้เจ้ามาเด้อลูก ผู้ใดสิปิ้งป่ามาถวายผู้ใดสิปิ้งอึ่งมาถวายผู้ใดสิเอาเต่ามาปล่อยก็ให้มาปล่อยตรงนี้ ให้มันมาให้มันดีให้มันมาให้มันได้เก้าเก้าเก้านี่มาลาลาน้อยเอ้ย
สาธุ
เก้าหยังบ่
เก้ายัง
เก้าอีหยังบ่
จ้า เก้ายัง
ข่อยกะสิให้เก้าสิบเอ็ดของข่อยนี่
เก้า
อ่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ละ
เออ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ละ
สาธุ
อัตตามหายานคุณอนันต์อำนาจวาสนานี่ ข่อยแจกทูบหมู่เจ้าไปคนละเจ็ดดอกเป็นบ่
จ้า สาม
ก็เอาเบิ่ง ทางพุ่นเพิ่นก็บ่ยอม ทางนี้ก็บ่ยอม ก็อยู่โตเก่าล่ะน้อยอัฏฐมหายานคุณอนันต์อำนาจวาสนา สิเขียนเป็นดาบทมหาพุทโธ เขียนด้วยสีแดงนี่ล่ะมันจะงาม อัฏฐมหาพุทโธเพิ่นว่าเก้าอรหังมหายานเก้าอรหังมหาพุทโธนี่เป็นนออริยเมตไตรมหาพุทโธ เก้าอรหังมหาเมตไตรมหายาน คุณอนันต์ ตัวนี้มันเป็นเลขตัง
เก้าเก้า
มันแมนบ่เก้าเก้ากันยังว่าเก้าสิบเอ็ด
เก้าหนึ่ง
ต้องเขียนจังสี่
จ้า
พุทธทาวาสอำนาจวาสนาเพิ่นว่า อริยมหาพุทโธนี่ มันสิเกิดก่อนไกลหรือมันสิได้ใหญ่กว่าเก่า หันเก้าบ่ยอมแปดบ่ยอมก็สิใส่ตัวเก่านี่ล่ะ แต่ว่าธูปเจ็ดดอกมีฤทธิ์ให้เห็น
เจ็ดเก้าหนึ่ง แปดเก้า
มหาพุทโธได้นี่ ที่เขียนไว้นี่ว่ามหาพุทโธ นี่เป็นมหาพุทโธใดๆมนุษย์ทั้งหลาย เห็นบ่อน
แปดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง
น้อยบ่เห็นบ่
เห็นอยู่ปู
เห็นแล้ว
บ่เห็นบ่
เห็นอยู่
ตัวใหม่ กะสิเขียนได้แต่ตัวเก่านี่ละหน่อยนี่เขียนได้แต่ตัวเก่านี่ กะสิเขียนได้คักๆนี่ละหน่อย เนี่ย แต่เขียนยันตามหายานนี่ก็สิเขียนได้แต่ตัวเก่าๆนี่
เก้าหนึ่ง เนาะ สาธุสาธุอ้าวมีชัดเจนครับ
แปดเก้าหนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชม นะคะ
แปดเก้าหนึ่งแปดเก้า
เอายืนขึ้นให้เพิ่นเบิ่งหน่อย
หันไปตั้งคุณตาตาย
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
ให้เบิ่งเอา
ถ่ายด้วยเท้า
ครับ
อืม
โต้มาแล้วครับสองโต้ครับ มีเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งนะคะ
เก้าหนึ่ง แปดเก้าเก้าหนึ่งโอ้แปดหนึ่ง
เอานี่เนาะเอาให้เขาเบิ่งทีหลัง
แปดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่ง
นี่เลขล่าง
อันนี้สองตัวล่างเด้อนะคะท่านผู้ชม
ตัวเก่าก็ยังมาคือเก่า
นี่สองตัวล่างหนึ่งสี่แปดสี่ ห้าสี่ห้าหนึ่งนะคะ
เอา เอานี่เท่านี้ลาหน่อย สิฟังเสียงสวรรค์ ในเมื่ออยากได้เสียงสวรรค์
เลขล่างห้าสี่ห้าหนึ่งนะคะ
อริยะเมตไตรมหายานก็สิให้เจ้าได้กินเก้า เก้า เก้า เก้าเก้า เดิน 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 เดินเดินเดิน
เสียงมวนอยู่ตัว เสียงดีอยู่
มันเสียอีกตัวหนึ่ง
เสียตัวนึงแล้ว
เสียตัวหนึ่ง
เสียตัวหนึ่งก็ให้ได้ตัวเอาคักๆอยู่บ่หน่อย
ครับ
คักๆแล้ว
เอาคักรถ
เก้า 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 หนึ่ง แปด แปดหนึ่งเก้าได้ยินบ่น้อย
ได้ยินครับแล้วชัดแล้วชัดแล้ว
อ่า
ชัดแล้ว
เอาให้มันอยู่เอาให้มันได้ มีเท่านี้ละ มีเท่านี้ละใส่เอาหน่อยใส่เอา จำได้หน่อยเด้อ จำได้หน่อยเด้อ เออเขียนเอา
ไม่เลยจักไว้
ตัวนี้มันก็แมนตัวนี้มันก็แมนตัวนี้มันก็ได้ ท่านอยากได้สามตัวคอยกระแจกทูบหัวเอาถูกใส่เอา ได้ยินบ่
สิทายสิทาย
เ
ค่ะท่านผู้ชมเด้อนะคะ ปู่ก็ได้ให้แนวทางไปเสร็จแล้วนะคะ ย้ำนักย้ำหนา เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะสามตัวแปดเก้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ปู่ว่าไม่ทิ้งตัวเก่านะคะ อ่ะวันนี้นะคะ ปู่ก็ตะโกนบอกอย่างดังๆ เก้าเก้าเก้าแปดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อ่ะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง
เอามาเอามาเอามาหน่อย นี่นี่